นี่แพทอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์ซึ่งมีการย้ายไปส่วนของตลาดนัดสีเขียวไปแล้วว่าตลาดนัดผ้าไหมยังอยู่นะ ก็มาซื้อกันได้ทุกวันเสาร์ยังไม่มีการย้ายจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะสนใจนะคะ ก็มาเดินซื้อกันได้เลย นี่จะเป็นกระเป๋าที่ทำจากผ้าไหมที่เป็นเศษผ้าไหมที่ตัดแล้ว อันนี้คือเป็นย่ามนะย่ามลายอัมปรมโอ้ ไม่แน่เท่ยังๆนะเนี่ยแล้วก็นี่คือผ้าไหมหลากหลายนะคะ ซึ่งสวยงามอลังการมากๆเลย ให้ดูว่า ถ้าเรื่องของผ้าไหมต้องจังหวัดสุรินทร์สมกับเป็นคำขวัญสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงาม ประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม ซึ่ง นะคะหลากหลายต้องจะโพสให้ดูเป็นรวมๆว่า นะคะสวยไหมนี่ค่ะลายโฮจะเป็นย้อมเคมีนะคะ แล้วก็ผ้าสโรงสำหรับผู้ชาย อันนี้เป็นอัมปลมนะอันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่ เดี๋ยวเราจะเจาะเป็นร้านไปนะคะ ให้ดูบรรยากาศว่านี่คือตลาดเขียว ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นี่ขายกันแบบบ้านๆนะจะไม่แพงเพราะว่าไม่มีค่าที่บ้องโมปินา บ้องโมปิสราโอย
ท่าตูมจ้า
อำเภอท่าตูมนอกจากจะเลี้ยงช้างแล้วก็ทอผ้าไหมได้สวยนี่เป็นผ้าอะไรคะคลุมไหล่บอก พันคอ
ผ้าคลุมไหล่สีธรรมชาติจ้า
สีธรรมชาตินะคะ สวยเดี๋ยวค่อยมาเจาะนะ เราให้ดูบรรยากาศว่านี่ขายกันแบบบ้านๆนะ ขายกันแบบบ้านๆนี่แหละค่ะ ถึงอยากให้มาเที่ยวเอง ถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาเยือนจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่เป็นสโรงเลย นี่จะเป็นผ้าโฮไม่ใช่เป็นผ้าขาวม้าไหม แล้วก็จะเป็นผ้าไหมลายโฮย้อมสีเคมี ซึ่งย้อมสีเคมีมีหลากหลายให้เลือกนะคะนี่ นี่นะคะ นี่คือตลาดเขียว ไม่ใช่ค่ะ ตลาดนัดผ้าไหมทุกวันเสาร์นะคะ ตอนนี้แพทมานี่กลับใกล้วายแล้ว เพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้วค่ะบ่ายโมงและ10 นาทีบ่ายโมงเขาจะขายถึงอยู่ทุกคนก็ประมาณสัก อันนี้ค่ะ น้อง น้องร้านนี้ชื่ออะไรอ่ะจ้าเอ๋ก่อนไอ้ยาโอเค คนสวยเรานี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแพทเจาะให้เนาะ น้องๆอย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวแพทเจาะให้วันนี้ให้น้องขวัญไม่ใช่ ให้ร้านพี่ขวัญกับน้องสุนะตอนนี้พี่แพทถ่ายทำรวมๆก่อนนะ
สุชาวดี
เดี๋ยวค่อยเจาะร้าน เห็นไหมคะว่า หลงรักผ้าไหมสุรินทร์กันในนามช่องวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทนะคะ ไกด์แพทหน้าตาดีไหมอ่ะ
สวยมากใจดีด้วย
<laughs> โห
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกร้านของจังหวัดสุรินทร์ด้วย
โอ้ น่ารักมากเลยนี่ปากหวานนะเนี่ย เตรียมจะให้ตังค์ใช่ไหม
ไม่ค่ะจริงๆความจริงค่ะ
นี่นะคะอู้วันนี้ของน้องสุชาวดีสวยมากเนาะเดี๋ยวน้องสุชาวดีจะมาบอกว่าผ้าไหมแต่ละผืนงดงามยังไงเดี๋ยวน้องแพทจะให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศรวมแล้วค่อยเจาะนะคะ เพราะว่าถ้าถ่ายทำทุกร้านนะคะ3 วันก็ไม่จบนะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างนี่ผ้าอันนี้อู้สวยตัว
ค่ะตัวนี้จะเป็นผ้าขาวม้า
อันไงนะอะไรนะ ผ้าขาวม้าแล้วมีอะไรนะ
ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกเจือยค่ะตัวนี้จะมีเจือยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจาะ เดี๋ยวมาเจาะน้องสุชาวดีนะคะ มีหลายแบบแล้วก็ สำหรับบางคนอยากได้สำหรับไว้ซักผ้าไหมนะคะ มีขายเดี๋ยวเจาะให้ดูบรรยากาศว่าตอนนี้ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะบ่ายโมงก็ยังอยู่นะมีคนมาถามแพทว่าอย่ามาจากอะไรนะที่อุบลที่บุรีรัมย์ก็มาได้แต่ว่าจะไม่เกินบ่ายโมงนะคะแม่ค้าก็จะตลาดวายมาจากอำเภออะไรคะร้านนี้
ท่าตูมค่ะ
ท่าตูมท่าตูมนี่ก็ทอผ้าไหมได้สวยเนาะนี่เป็นผ้าลายเม็ด พริกไทยเนาะ ยกดอกเม็ดพริกไทย นี่ค่ะเดี๋ยวขอเจาะ รวมๆทีละร้านใหม่เนาะนี่ขอดูบรรยากาศรวมๆนะคะ ว่าผ้าไหมสุรินทร์เปียซาคแมงเคียวสปวดเนาะสปวดละออตะอองเลยสปอตโซดสปอตโซด นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ติดตามช่องหนูได้นะคะกำลังดังค่ะ <laughs> ช่องวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทนะคะมีคนชมผ้าไหมโทรมาสั่งจากทั่วไทยก็ไกด์แพทก็ยินดีช่วยเหลือนะคะเพราะว่าอำนวยความสวยท่านที่อยากได้ผ้าไหมแล้วไม่ต้องเดินทางมาติดโควิด -19 นะคะเราส่งถึงบ้านเป็นผ้าคลุมไหล่ที่ เป็นผ้าขาวม้าไหม กิ๊บเก๋ยูเลกานะคะแล้วมีชายคุยด้วยเนอะ ร้านนี้น่าสนใจนะคะ นี่เลยค่ะ ให้ดูนะก่อนว่าผ้าไหมสุรินทร์เนี่ย ร้อยสีพันลายนะคะบอกแล้วว่ามัน เลือกยากมากการที่เราจะชอบแต่ละผืนแต่ละผืนดูนะคะว่ามันหลากหลายจริงๆเลย นะคะ ร้อยสีพันลายแต่ละอำเภอแต่ละจินตนาการมีมากมายแล้วก็มีนี่ค่ะที่เขาตัดเป็นสำเร็จพร้อมขายแบบนี้ก็มีเหมือนกัน เนี่ย นะคะมีเหมือนกันโอ้ยสวยจังเลยตัวนี้ เนี่ยคือเป็นป้ายเลยอ่ะโอ้ เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะเนี่ยตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็คือตัดสำเร็จสำหรับเป็นผ้าไหม สโรงค่ะสำหรับสุภาพบุรุษเป็นเสื้อซาฟารีนะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นลายโฮ ลายโฮคือราชาผ้าไหมผู้หญิงอันนี้เป็นผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าตัวใหญ่นะคะ สวย สวยนะสวยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ผู้ชายค่ะเป็นผ้าไหม เป็นสโรงไหมค่ะแล้วก็นี่เป็น ยกดอกค่ะยกดอกลายเม็ดพริกไทย สำหรับสุภาพบุรุษนะคะเป็นเสื้อสีเหลือง เนี่ยนี่ค่ะหลากหลายนะคะแม่ค้านี่เอละแนะขายเลยโมปินานี่ ไหนดูหน้าตาคนสวยจากสาวลำดวนก่อนให้ดูก่อนเนาะ หน้าเดิมๆนะคะเนี่ยเขาก็ ทำเองทอเองอันนี้ลายโฮย้อมเคมีไหม ธรรมชาติไหมบ้านเนาะ นี่ไหมบ้าน ไหนขยี้สิลูกขยี้หน่อยแล้ว ยี่สิ ไหนบ้านอ่ะไหมบ้าน บันเทิดด้วยนี่เนาะ โฮบันเทิดไม้บรรทัดนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่ค่ะ สวย อ่ะให้ดูให้ดู อ่ะให้โปรโมทอีก2ผืนมาเอามาอันนี้โฮลายธรรมชาติเนาะ หนูเอายอเอาครามมาสิลูกอ่ะอันนี้ครามย้อมอะไรคะ ย้อมเคมีบ่ อ่ะขอดูเคมีหน่อยเอามา อ๋อนี่มีหน้านางเอาแบบไม่มีหน้านางสิ เอาแบบมีหน้านางกับหน้านางสองอย่างให้พี่แพทดูสิอ่ะ เขาอยู่ไกลเขาต้องโปรโมทให้เขาดูหน่อยอ่ะ เพราะเรามีเบอร์เขาอ่ะ
อันนี้เคมี
อันนี้ย้อมเคมีเนาะอ๋อสวยตัว สวยอ่ะ สวย ย้อมเคมี ย้อมเคมี ใบใหญ่เตใบใหญ่ใบใหญ่ อ่ะแล้วตัวที่มีย้อมเคมีที่มีเนี่ยค่ะ อะไรนะชายครุย
ชาเขียว
ร้อนมากเลยวันเนี้ยโอ้กระเดาสออนะ โอ้นี่มีชายครุยเป็นย้อมเคมีย้อมครามเคมี โอ้มีสวยสวยนี่ มีสวยมีสวย มีสวย อันนี้ไม่สวยหรอกไม่สวย นี่ไม่สวย นี่มาดูซินี่คืออะไร
อันนี้ธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติไม่ลงโทษนะธรรมชาติสร้างสรรค์
พุ่งทั้งยืน
พุ่งทั้งยืนเส้นไหมทั้งพุ่งทั้งยืน ย้อมสีธรรมชาติอะไรบ้างนี่ได้เป็นสีอย่างนี้นี่ฮะ
อันนี้ย้อมคลั่ง
คลั่ง เขไหม
แล้วทับเขแล้วก็หมักโคลน
ทำด้วยอะไร อ๋อนี่หมักโคลนด้วยผืนนี้หมักโคลน ผืนนี้หมักโคลนเพราะว่ายกดอกอีกต่างหากเป็นลายลูกแก้วนะสวยอ่ะ เดี๋ยวว่ากันนะคะขอให้ดูบรรยากาศของว่าที่แต่ละร้านแต่ละร้านเนี่ยขายเห็นไหมคะร้อยสีพันลาย ไม่เหมือนกันเลยแต่ละร้านนะคะสร้างสรรค์โดยคุณแม่ป้าๆจาก หลายพันอำเภอใน17อำเภอหลายพันตำบลใน17อำเภอของจังหวัดสุรินทร์เห็นไหมคะต้องมาเที่ยวเองท่านใดอยู่ที่อุบลบุรีรัมย์เรียนเชิญมาเลยค่ะไกด์แพท โทรหาได้เลยจะมาต้อนรับเลย นี่ค่ะเป็นสบายผ้าคลุมไหล่มีหลากหลายอย่างเยอะแยะตะแปะไปหมดเลยขายกันแบบบ้านๆเพราะว่าจังหวัดไม่ได้คิดค่าที่จึงเป็นราคาเบาๆเลยนะยายเนาะยายมาไปซอโอย ฮะอำเภอโอย อ๋อท่าตูมนี่คุณยายหนูถามก่อนคุณยายทอเองไหม บ้างเนาะ คุณยายก็รับมาจากในอำเภอในหนุ่มอะไรนะในชุมชนเนาะ มาเป็นตัวแทนขายค่ะนี่ค่ะ มาดูทางนี้ก่อนทางนี้จากอำเภออะไรคะพี่ จากอำเภออะไรคะ อำเภอท่าตูม โฮสีเนาะ นี่อ่ะสวยอ่ะสวยไหมคะผ้าไหมสุรินทร์เหลา รอจะนับจะนอยจะนาย <laughs> นี่ค่ะยกดอกด้วยนะคะอันนี้ทอกี่ตะกอนี่ น่าจะ8ไหมเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยดูวิธีการนะคะว่ายกดอกเนี่ยค่ะแพทย์ให้เป็นความรู้หลังจากที่น้องแพทย์ดูแลผ้าไหมมาบ่อยอันนี้จะเป็นผ้าไหม อะไรนะเขาเรียกนะยกดอกแต่ว่า5ตะกอลูกแก้วแต่ถ้า8ตะกอมันจะยากซับซ้อนกว่านะพี่หนูขออนุญาตเดี๋ยวนี่ค่ะ8ตะกอมันจะซับซ้อนกว่าแต่ว่ามันเป็นลายอะไรคะ ลูกแก้วเหมือนกันไหมเรียกว่าอะไรนะ ลายดอกพิกุลนะอันนี้ดอกพิกุลจะเป็น8ตะกอนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ มันออกเป็นครีมนะคะไม่ใช่ขาว นะนี่ค่ะ แล้วก็นี่สำหรับคนที่ชอบตัดเป็นชุดเนาะ พริกไทยนี่คือ5ตะกอหมดเนาะพวกนี้5ตะกอนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะความสวยของผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์นะคะ มาพี่มาตั้งแต่กี่โมง6 โมงหรอส่วนใหญ่6 โมงถึงประมาณสักบ่ายโมงนะคะมาได้ตอนนี้แม่ค้าหิวแล้วค่ะยำบายอยู่นะจึงงานเนาะบอง จึงงานนะซีโอยซีโอย ซีโนมันจออ๋อขนมจีน ขนมจีนนะคะกี่ฮาวขนมจีนนี่อันนี้สปอตโอยฮาวโอยบอง
อันนี้คือฮาสคู
ฮะสาคูอ๋อนี่ลายสาคูนี่เอง ลายสาคูมาจากอำเภออะไรคะพี่
อำเภอขวาวจ้า
นี่ขวาวศรีนรินทร์ทอผ้าไหมได้สวย นะคะอำเภอขวาวศรีนรินทร์นี่ค่ะ ควาวโมปิควาว อันนี้คือโฮนะคะประยุกต์ก็คือทำเป็นสีเคมีตามชอบนะเพื่อไปทำให้ทุกคนได้ใส่สมัยผ้าไหมได้หลากหลายก็เลยมีเป็นสีเคมีเนาะ อันนี้คือ ที่โยงข้างหลังอะ
อันนี้คือผ้าปู3 เมตรค่ะ
สมปักปูมเหรอสมปักปูม3 เมตรในขออธิบายหน่อยสิลายอะไร
อันนี้ลายแหวนเพชรค่ะ
ลายแหวนเพชรย้อมสีเคมี
ค่ะเคมีค่ะ
โอเคสุดยอดเลย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนุ่งเป็นโจงกระเบนเนาะ
ร้านเรารับคนละครึ่งด้วยนะคะ
ไม่ธรรมดานะเนี่ย ร้านนี้ไม่ธรรมดาคนละครึ่งกับเราชนะ โอเคอันนี้ค่ะน่าจะวายแล้วแหละเนี่ย ใกล้วายแล้วนะคะตอนนี้จะ อีกประมาณสัก10 นาทีบ่ายโมง นะคะนี่ค่ะหลากหลายเลยมากันเลยเนาะแพทก็อยากประชาสัมพันธ์ท่านมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็มาเยือนจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ มาดูกันนานๆค่ะดูกัน 2-3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงกันไปเลย จะได้รู้ว่า อยากจะซื้อทุกผืนใช่ไหมแม่ค้า ตอนนี้แม่ค้าหมดสภาพแล้วหิวข้าวแล้วเนอะ อ่ะนะคะก็ให้มาดูค่ะที่คลิปนี้เป็นคลิปบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์ค่ะ6 โมงถึงบ่ายโมงมากันได้เลยบอกว่ารับชมจากช่องวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทนี่นะคะเขาจะลดให้เลยยี่จริงบอ <laughs> ใช่ไหม ลดให้เลยว่ารับชมจากช่องไกด์แพทนี่เขาลดให้เลยนะ นี่ค่ะเราประชาสัมพันธ์ให้ทุกร้านนะแต่ว่ามันต้องรวมๆนะ ถ้าสนใจก็ต้องเจาะกันนะคะ ค่ะอันนี้ขายเป็นอะไรคะพี่ไอ้ที่นอนบอก
เปลค่ะเปล
โอ้มีที่เปลอีกขายเท่าไหร่คะเปลนี่
ใยสังเคราะห์ค่ะ 100 บาท
บอก 100 บาทเท่านั้นเอง
หน้าร้าน100 บาท
ซื้อที่นี่100 บาท
ค่ะ
ซื้อออนไลน์200เด้อ
350
350ค่ะเห็น
พร้อมส่งฟรี
พร้อมส่งฟรีนี่ค่ะดูนะคะผ้าไหมสุรินทร์เหลารอจะนับจะน้อยจะนายจะเนย นี่ค่ะเห็นไหมคะว่ามันเยอะแยะตะแปะไปหมดเลยนี่ค่ะคือศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ซึ่งจะย้ายไปตอนไหนก็ไม่ทราบกำหนดการบอกว่าจะเป็นเดือนมีนานี่คือมีนาแล้วเนาะเพราะตอนนี้ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ยังอยู่นะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าตลาดเขียวอยู่ฝั่งนู้นค่ะมีการย้ายไปแล้วอยู่ที่หน้าสวนใหม่เนาะ แล้วก็ตลาดประชารัฐอยู่ที่เดิมนะเห็นไหมคะเนี่ยเริ่มไวแล้วมากันได้เลยค่ะทุกวันเสาร์เห็นไหมว่าถ้าซื้อที่นี่คุณมาซื้อนี่มัน100 เดียวแต่ผ่านออนไลน์มัน300เนี่ยเขาเรียกว่าทำไมเราต้องบอกว่าถ้าซื้อที่นี่ต้องมาเองนะคะ
6 โมง
ขอบคุณนะคะ
ต้องได้
ถูกต้องค่ะเราจะบอกว่าจับต้องได้เราจะให้ราคาที่คุณ แพทถึงไม่บอกราคาให้ท่านมาช้อปปิ้งเองเนาะแต่ถ้าไม่สะดวกบอกไกด์แพทไกด์แพทยินดีที่จะให้ท่านได้ซื้อโดยไม่ต้องเดินทางมานะคะให้ท่านได้สวมใส่ในราคาที่ผ้าไหมมันมีมนต์เสน่ห์อยู่แล้วค่ะ มีมนต์เสน่ห์ในตัวของเขาอยู่แล้วเนาะ โอเคขอบคุณที่ตามชมคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับการโปรโมทสถานที่คือตลาดนัดผ้าไหมยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะทุกวันเสาร์นะคะโด่งดังแล้วค่ะตอนนี้ท่านบอกว่าที่ท่าสว่างท่าสว่างนั่นคือมีตลอดแต่นี่มีทุกวันเสาร์แต่รวมทั้งหมดใน17อำเภอนะที่มาขายมากมายเลยเห็นไหมคะมากันได้เลยนะคะ นี่ค่ะผ้าไหม อ่ะ ให้เขากินข้าวก่อนเนาะ ให้เขากินข้าวก่อน เขากำลังกินข้าวยำเฮ้ยยำดูเฮ้ย อ่ะให้เขากินข้าวก่อน อ่ะพี่ขวัญเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะพี่ขวัญเสร็จแล้วมา ของพี่ขวัญคนละครึ่งได้เหรอ ร้านพี่ขวัญเข้าโครงการคนละครึ่งด้วยเด้ออ่ะ เดี๋ยวเรามาโปรโมทร้านพี่ขวัญหน่อยว่าพี่ขวัญจ่ายคนละครึ่งได้อ่ะตอนนี้เรามา สำหรับร้านพี่ขวัญนะเดี๋ยวชมกันในคลิปหน้าสำหรับร้านพี่ขวัญอย่าลืมกดติดตามช่องนะคะกดคำว่าติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกดถูกใจจะได้รับชมทุกคลิปเกี่ยวกับผ้าไหมสุรินทร์และก็เรื่องราวของจังหวัดสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์มักคุเทศอาชีพค่ะไม่โกหกไม่หลอกลวงไม่มั่วเพราะว่าเป็นไกด์อาชีพนะคะไม่ได้มาทำเพื่อให้ใคร ได้ผ้าไหมปลอมๆนั่นไม่ใช่ไกด์แพทแน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปหน้าสำหรับใครที่ชื่นชอบผ้าไหมสุรินทร์ซึ่งร้านพี่ขวัญเนี่ยมาจากควาวซินรินหรือบางคนเรียกว่าเขวาไม่ใช่เด้อแล้วร้านพี่ขวัญนะเข้าโครงการคนละครึ่งได้ด้วยอีกเนาะ หรือเปล่า นี่นะ มาดูค่ะ พบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ